ณ ศาลากลางเมืองขอนแก่นกับงานไหมครับ งานไหมนานาชาติ ผ้าไหมก็งามงามแม่ งามอีหลีนะ เอาเงินมาหลายๆ มาซื้อผ้าไหม ไปฝากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ซิ่นไหม ผ้าไหม ผ้าสไบ งามงาม ผ้าสโลงบ่าวนนท์ได้แล้ว ได้จากแม่หงทอง หมื่นลิตร เมืองสุรินทร์ ผ้าไหมเมืองสุรินทร์ งามคือกันเนี่ย เพิ่นเอาสโลงผ้าไหมมาฝาก สวัสดีแม่คำพันธ์นะครับ ขอบคุณรูปหัวใจนะครับ บรรยากาศแม่ บรรยากาศแบบ คือคนเดินหลายหลาย แล้วก็ร้านค้าหลายนะครับ ถือเป็นงานใหญ่ งานกาชาดก็ว่าได้เนาะ นะครับ มื้ออื่นเฮาสิไปอยู่อำเภอเมืองนะ อบต. บ้านเขียบ อบต. หมากเขียบ อำเภอเมืองศรีสะเกษ แก่นอีก 2 มื้อนะครับ มื้อนี้รู้สึกว่าเป็นงานเก็บบัตรครับ นะครับ เสร็จระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำระบบเรียบร้อยแล้วนะ เอามามื้อแลงเตรียมพร้อมแม่ มากินข้าวเด้อ บ่าวนนท์แซ่บนัวครัวแม่รัฐเรียบร้อยแล้ว บ่าวนนท์ก็เลยพามาย่างก่อนนะครับ กำลังติดฉากอยู่นะครับ แต่ละแผนกเพิ่นก็สิแยกกันนะครับ แผนกนั่งร้าน แผนกไฟ แผนกจอ LED แผนกฉาก แผนกเวที แผนกสังกะสี แผนกครัว แผนกหมอลำ แผนกตลกนะครับ จะแยกกันหมดเลย แต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบบ่คือกันนะครับ ของไผของมัน ฟ้าขาวดาวแจ้ง น้ำไหลไฟสว่าง หนทางสะดวก มื้อนี้พร้อมพรั่บเพียบทุกอย่าง พร้อมเบิดทุกอย่างนะครับ ถ้าแต่พี่น้องมา อย่ามาช้าเด้อแม่ อย่ามา บ่าวนนท์ว่าได้ย่าง 3 กิโลครับ แล้วก็คนหลายพร้อมนะครับ ระวังทรัพย์สินกันด้วยนะครับ ย่างเบียดเสียดกันนี่ระวังแม่ เอากระเป๋ามาไว้ทางหน้า กุมไว้ดีๆ นะครับ เพราะมิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบ สวัสดีแม่ปานีครับ แม่บุษบา ศรีสะเกษมีซอแอนอรดีครับ เป็นงานเก็บบัตรแม่นะครับ
ประชาสัมพันธ์จากกองอำนวยการนะคะ ท่านใดเป็นเจ้าของ
สวัสดีแม่เอ๋โบเรียนครับ รอชมไลฟ์สดครับ มีไลฟ์สดที่เพจของกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับ ให้ชมฟรีนะครับ แม่ก็เข้าไปเบิ่งเด้อนะ โอ้ พอดีเพิ่นเอาบันไดมามัด ตุงใยแมงมุมเนาะ เขาเอิ้นเนาะ ตุงใยแมงมุมนะครับ เพิ่นมัดขึ้นแล้ว เพราะมันบัง มันบังแม่ๆ อันเบิ่งหมอลำบ่ได้นะครับ เพิ่นมามัดขึ้นเบิดแล้ว งานใหญ่นะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นครั้งที่ 2 ของบ่าวนนท์นะครับ ที่ได้มางานไหม มาตอนแรก ตั้งแต่เจ้าของเป็นผู้บ่าวน้อย มามักผู้สาวหมออยู่ มข. เพิ่นพามาเที่ยวจากหมอลำ ก็รู้จักจากงานไหมนี่แหละนะครับ วันนี้ทำอะไรกินครับ แม่สมใจ สวัสดีแม่ทองมา